สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็เป็นคลิปของบทที่เจ็ดทับเจ็ดแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าบทที่เจ็ดทับเจ็ดคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆว่าบทที่เจ็ดทับหกเราพูดถึงอะไรไปบ้างนะครับบทที่เจ็ดทับหกนะครับเราพูดไปถึงสมการคลื่นนะครับที่มาของสมการคลื่นนะครับรูปแบบของสมการคลื่นถ้ามีสมการแบบนี้มาเราจะหาสิ่งสิ่งหนึ่งได้นะครับสิ่งสิ่งนั้นก็คือความเร็วคลื่นนะครับเดี๋ยวเราถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับกลับไปดูได้ในคลิปของบทที่เจ็ดทับหกนะครับ ต่อไปนะครับคลิปนี้นะ เราจะมาพูดถึงนะครับคลิปของบทที่เจ็ดทับเจ็ดนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับ อะไรครับกำลังและความเข้มของคลื่น อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นการแทรกสอดและการซ้อนทับ ของคลื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ power and intensity of wave นะครับก็คือกำลังและความเข้มของคลื่นนะครับเมื่อเรามีฟังก์ชันคลื่นนะครับซึ่ง สำหรับคลื่นฮาร์โมนิกนะครับ เรามีสมการนะครับซึ่งสมการนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นฟังก์ชันคลื่นนะครับ y ที่เป็นตัวแปรขึ้นอยู่กับ x และ t นะครับมีค่าเท่ากับ a sin kx ลบ omega t ใช่ไหมครับซึ่งกำลังของคลื่นฮาร์โมนิกนะครับเราให้สมการนะครับ นิยามก็คือมีค่าเท่ากับมิวนะครับคูณกับโอเมก้ากำลังสองนะครับ amplitude a กำลังสองคูณกับความเร็ว v นะครับ cos กำลังสองนะครับ kx ลบ omega t สังเกตนะครับว่าเป็น cos กำลังสองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราพลอตเป็นกราฟนะครับเราจะได้ปกติกราฟ cos นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ กราฟ cos นะครับ เป็นสีแดงๆแบบนี้ใช่ไหมครับแต่มันยกกำลังสองค่าที่มันอยู่ฝั่งลบก็เลย เป็นไงครับขึ้นมาทางบวกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วกราฟนี้นะครับก็เลยเป็นกราฟของ cos กำลังสองนั่นเองนะครับซึ่ง เป็นไงนะครับ amplitude นะครับก็คือตัวนี้ครับถ้า cos เป็นบวกนะครับค่าสูงสุดมันก็เลยเป็น ค่าสูงสุดของมันก็เลยเป็นอะไรครับแค่นี้เนาะก็คือ มิวโอเมก้ากำลังสอง a กำลังสอง v ซึ่งมิวคืออะไรครับมิวคือความหนาแน่นของตัวกลางใดๆนั่นเองถ้ายิ่งความหนาแน่นมากก็ยังก็ยิ่งมีอะไรครับกำลังมาก นั่นเองนะครับทีนี้กำลังเฉลี่ยหาได้ยังไงครับ cos นะครับ cos กำลังสองถ้าหาค่าเฉลี่ยของ cos กำลังสองของมุมใดๆมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสองมิวโอเมก้ากำลังสอง a กำลังสองคูณกับ v นั่นเองนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งครับอันนี้คือกำลังเฉลี่ยเนาะหาได้โดยค่าดังต่อไปนี้นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีนะครับความเข้มนะครับความเข้มเฉลี่ยความเข้มก็คือ intensity นะครับหรือตัว v นะครับก็คือ อะไรครับ เป็นความเข้มของคลื่นนะครับ ก็คือกำลังนะครับที่แผ่กระจายนะครับ คือกำลัง P ที่แผ่กระจาย ต่อด้วยพื้นที่ หนึ่ง หน่วยของหน้าคลื่น เขียนเป็นสมการก็คือ I นะครับ intensity เท่ากับ P ส่วน S ซึ่ง S คืออะไรครับ มันก็คือพื้นที่ผิวนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราจะเรียนจริงจังอีกทีนะครับ ในบทนะครับอะไรครับ บท อ่า บทไหนครับ ซึ่งความเข้มนะครับของคลื่น นะครับที่มันคือกำลังนะครับที่อะไรครับที่แผ่กระจายต่อพื้นที่ หนึ่ง หน่วยของหน้าคลื่นเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้เรียนกันอย่างจริงจังอีกที่นะครับ ว่าเราจะหาความเข้มของคลื่นได้ยังไงนะครับ ในเรื่องของคลื่นเสียงก็แล้วกันนะครับเนาะถ้าเรามีลำโพงมีกำลังเท่านี้นะครับ มีพื้นที่ผิวนะครับที่ลำโพงที่ที่เสียงกระจายออกไปนะครับ เป็นรูปวงทรงกลมนะครับเนาะเราจะหากำลังนะครับ หรือจะหาความเข้มจากกำลังของลำโพงได้อย่างไรที่ระยะต่างๆกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ในบท ถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องเสียงนั่นเองเนาะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับ interference และก็ superposition of wave นะครับ ก็คือการแทรกสอดและการซ้อนทับของคลื่นนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อคลื่นตั้งแต่ สอง คลื่นขึ้นไปนะครับ เคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนะครับ ฟังก์ชันคลื่นของคลื่นรวมที่ตำแหน่งใด ๆ จะเป็นผลบวกเชิงพีชคณิตนะครับ ของฟังก์ชันคลื่นของแต่ละคลื่น เดี๋ยวเราจะไปดูผลบวกพีชคณิตกันนะครับ ในในหน้าถัดไปนะครับ เนาะซึ่งเราเรียกการรวมคลื่นที่ตำแหน่งใด ๆ ว่าการแทรกสอดหรือ interference ก็คือมีการบวกลบกันนั่นเอง ง่ายๆก็คือถ้า amplitude นะครับชี้ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็เอามาบวกกันก็จะสูงขึ้นนะถ้า amplitude อันนึงขึ้นหนึ่งชี้ขึ้นอีกหนึ่งชี้ลงชี้ลงนะครับ ก็จะมาหักล้างกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการที่แบบ อธิบายให้ฟังพอเข้าใจง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีคลื่นสองชุดครับ ชุดแรกก็คือ วาย หนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับ a sin kx ลบ omega t อันนี้คือไม่มีเฟสเริ่มต้นนะครับ อีกคลื่นหนึ่ง วาย สอง นะครับ มีค่าเท่ากับ a sin kx ลบ omega t ลบ phi สังเกตดูนะครับ คลื่นสองคลื่นเนี่ย ค่า k เหมือนกัน omega เหมือนกันนะครับ a เหมือนกันแสดงว่านะครับคลื่นทั้งสองคลื่นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือมีลบนะครับที่อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าโอเมก้าแสดงว่าเคลื่อนที่ไปทางขวาเหมือนกัน มีความถี่เหมือนกันเพราะว่าโอเมก้าเหมือนกัน มี lambda เหมือนกันเพราะว่า k เหมือนกัน มี a เหมือนกันเพราะว่าเห็นไหมครับ a เหมือนกันเนาะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคลื่นอะไรครับ มีเฟสต่างกัน phi นั่นเอง ตัวนี้เฟสเริ่มต้นเป็นศูนย์ตัวนี้เฟสเริ่มต้นเป็น phi นะครับเนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าถ้าเรามีคลื่น สอง คลื่นนะครับ ถ้าเราจะรวมกันแบบพีชคณิตเนี่ยเราจะรวมกันยังไง คลื่นแรกนะครับก็คือ วาย หนึ่ง เท่ากับ a sin kx ลบ omega t บวก phi ครับคลื่นที่สองนะครับอ่า วาย สอง นะครับเท่ากับ a sin kx ลบ omega t บวก phi สังเกตว่าคลื่นหนึ่งเคลื่อนที่ไปทางไหนครับคลื่น วาย หนึ่ง เคลื่อนที่ไปทางเป็นบวก omega t ครับเคลื่อนที่ไปทางไหน เคลื่อนที่ไปทางลบนะครับหรือทางซ้ายนั่นเอง อีกคลื่นหนึ่งนะครับเป็นไงครับ เครื่องหมายเป็นลบแสดงว่าเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ เฟสเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ถ้าเอา สองคลื่นนี้ครับมาบวกกันแบบพีชคณิตก็บวกกันมาเลยครับ เป็น y ใหญ่จะเท่ากับ y เล็กหนึ่งนะครับ บวก y สอง y เล็กสองนะครับ ซึ่งบวกกันแบบนี้เลยครับ ดึง a เป็นตัวร่วมออกมาก็จะเหลือ a sin kx ลบ r บวก omega t บวก phi นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น a sin kx ลบ omega t บวก phi บวกกันเราจะใช้นะครับคุณสมบัติทางตรีโกณนะครับ ก็คือถ้าเป็น sin a บวก sin b จะเท่ากับสอง cos a ลบ b ส่วนสองนะครับ บวกคูณกับ sin a บวก b ส่วนสองนะครับ ซึ่งที่นี้ถ้าดูดีก็คือนี่ใช่ไหมครับ a sin a บวก sin b แสดงว่า a คืออะไรครับ a คือพจน์นี้ b คือพจน์ไหนครับ b คือพจน์นี้นั่นเองฉะนั้น a ก็คือพจน์ที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ b ก็เลยเป็นพจน์ที่อยู่ข้างหลัง ตัวนี้ใช่ไหมครับ บวกกันแล้วนะครับ จัดรูปออกมาจะได้รูปแบบนี้ครับ ก็คือ y เท่ากับเห็นไหมครับ สอง a cos omega t ส่วนสอง sin kx บวก phi ส่วนสอง สังเกตดูไหมครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ cos เป็นศูนย์นะครับอ่ะ cos เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้สอง สองพจน์นี้คูณกันเป็นหนึ่งจะได้ amplitude ที่สูงสุดคืออะไรครับ สอง a เพราะว่าคลื่นเนี่ยครับมันรวมกันแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ amplitude ที่สูงที่สุดที่มันเป็นไปได้สองคลื่นรวมกันก็คือเป็น a บวก a ก็เลยเท่ากับ สอง a อันนี้เป็นหลักการ ดูง่ายๆนะครับ แต่อันนี้คือการบวก กันแบบพีชคณิตโดยใช้หลักการของ อะไรครับตรีโกณมิติเข้ามาช่วยนิดหน่อยนะครับ สิ่งสิ่งนี้นะครับ เราจะเรียกว่า super position นะครับ ก็คือการซ้อนทับกันของคลื่น นั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ถ้าเรามีคลื่นสีแดงนะครับ เคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ แล้วก็คลื่นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะครับ เมื่อมันเคลื่อนที่มาถึงตรงกลางตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเกิดรูปเป็นรูปนี้ สังเกตว่ามีการรวมกันสองคลื่น เกิดมาเป็นเป็นคลื่นรูปเดียวก็คือคือเส้นสีดำแล้วทีนี้นะครับคลื่นสี อ่าคลื่นสีแดงนะครับ เป็นไงครับ ก็เคลื่อนที่ไปทาง อะไรครับ ก็ยังขึ้นเขาก็หลุดออกจากกันก็ยังเคลื่อนที่ไปที่ทางเดิมครับ ก็คือเขาก็ยังกลับมาสู่สภาพเดิมของเขาได้นั่นเอง นะครับ อันนี้คืออนำมาจากเว็บของ พี เอส ยู นะครับ Wave Intro นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นหลักการแทรกสอดนะครับ สิ่งเหล่านี้ สิ่งตัวตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าคลื่นนิ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนกันอีกทีนะครับ ในเรื่องของคลื่นนิ่งโดยตรง แต่หลักการของมันก็คือมีคลื่นสองอันครับ เคลื่อนที่เป็นไงครับ สวนทางกัน สังเกตว่าคลื่นทั้งสองคลื่นเนี่ย มีความสูงหรือว่า amplitude นะครับ จากตรงกลางนะครับ ถึงข้างบนเนี่ย amplitude เท่ากันนะครับ โอเคนะครับ เคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ ความถี่ต้องเท่ากันด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะเกิดคลื่นนิ่งขึ้น สังเกตดูนะครับว่าเนี่ยจุดนี้มันจะไม่เคลื่อนที่นะครับ เขามีชื่อให้มันว่าจุดอะไรครับ จุด บับนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะเรียนกันอีกทีนะครับแต่ตรงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงสูงที่สุดนะครับตรงนี้ครับ โอ้นะครับถึงนี่นะครับ จากนี้ถึงนี่นะครับเราจะเรียกว่าปฏิบัติหรือแอนติโนดนะครับนั่นเองเนาะแล้วเวลาเราวาดรูปจริงมันก็จะเกิดเป็นคลื่นนิ่งแบบนี้ครับ เนาะมันเป็นคลื่นนิ่งนะครับรูปร่างที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็คือสายตาสังเกตเราจะสังเกตเป็นคลื่นนิ่งแบบนี้นะครับ เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีนะครับในอะไรครับในเรื่องคลื่นนิ่งแต่สิ่งที่มาเล่าให้ฟังก็คือมันคลื่นนิ่งเนี่ยมันเกิดจากคลื่นสองคลื่นแทรกสอดกันนะครับคลื่นสองคลื่นที่เคลื่อนที่ในทิศทางตรงข้ามก็คือคลื่นข้างบนนะครับกับคลื่นที่สองข้างล่างครับเคลื่อนที่ เข้าหากันนะครับแอมพลิจูดเท่ากันนะครับทิศทางตรงข้ามนะครับ เนาะความถี่เท่ากันด้วยนะครับนี่คือคุณลักษณะของคลื่นนิ่งที่เกิดจากการแทรกสอดกัน นั่นเองนะครับสำหรับบทถัดเรื่องถัดไปนะครับเราจะไปดูเกี่ยวกับอะไรครับ เราจะไปดูเรื่องที่แปดนะครับก็คือแบบฝึกหัด เรื่องคลื่นทั้งหมดก็คือทบทวนเนื้อหาตั้งแต่บทที่เจ็ดทับหนึ่งถึงบทที่เจ็ดทับเจ็ดเลยนะครับเนาะเดี๋ยวสำหรับบทที่เจ็ดทับเจ็ดนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ